อ่า สวัสดีครับ วันนี้คุณ ตาโตไม่อยู่ นะครับ เราก็เลยมาทำงานแทน นะครับ ก็เป็นเคสที่น่าสนใจ นะครับ ก็เลยเอามาไลฟ์ให้ แฟนคลับ ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน ครับ ใช่ครับ ได้ครับครับ นะเดี๋ยวรอก่อน รอพักพวกมาก่อนนะสามสิบคนละ ระหว่างรอก็คุยกันไปก่อนนะครับ เดือนพฤษภานะครับ คนที่ติดตามที่รอคิวที่จะ ไปเรียนนะครับ มีคอร์สหลักสูตรเร่งรัดที่บ้านภูเขา สามวันสองคืนนะครับ ก็มี กำหนดมาแล้วเป็นวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พฤษภา นะครับ ก็สนใจก็ติดต่อที่คุณเหมได้นะครับ อันนี้ก็ เป็น หลักสูตรเร่งรัดนะครับ สอนพื้นฐานฮวงจุ้ย ทั้งหมดนะครับ เราสามารถเรียนเองได้ที่โรงเรียนนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งที่โรงเรียนนั้น เขาจะสอนก่อนที่ท่านอาจารย์จะมาวันละประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก็วนไปเรื่อยๆ วนลูปไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรื่องนึง วันนี้พรุ่งนี้เรื่องนึง ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบรอบนะครับ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ต่างประเทศไม่มีเวลา นะครับ ก็อยากจะเร่งรัด เราก็รวบรวมใช้เวลาสามวันสองคืน นะอ่ะทีนี้มาพอสมควรแล้ว เราจะให้ดูบ้านนี้นิดนึง นะครับ เป็นเรื่องน่าสนใจ อ่ะ การมีครัวนอกบ้าน นะครับ อ่า ที่เราเห็นนี่คือหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน หลังบ้านก็จะมีประตูออกหลังบ้าน เห็นไหมครับ ประตูออกตรงนี้นะครับ อ่า นะครับ แล้วดูครัวนะครับ ครัวอยู่ อู้สีเขียวๆนะครับ การมีครัวนอกบ้านเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะครัวเนี่ย เป็นการทำอาหารเนาะ มีการปรุง มีการทำอาหาร ก็ทำให้ มีความชื้น มีแฉะ มีกลิ่นนะครับ ทีนี้แต่ว่าการที่มีครัวอยู่นอกบ้านไกลเกินไปอย่างนี้ก็ไม่ดี นะครับ ทำให้การทำมาหากินไม่แข็งแรงนะครับ ถืออาหารมาเสิร์ฟจากครัวมาถึงบ้าน เย็นพอดีนะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้ นะครับการที่มีครัวอยู่นอกบ้านต้องไม่ห่างบ้านเกินไปนะครับ ผมคิดว่าเต็มที่ประมาณสัก สี่เมตรห้าเมตรนี่ก็ถือว่าไกลแล้วล่ะ นะครับถ้าการที่อยู่ไกลแบบนี้เนี่ยไม่ดีนะครับ เรื่องที่สองคือครัวนอกบ้านอันนี้ใหญ่มาก นะครับ เท่าที่เราเห็นเนี่ยเห็นไหมใหญ่มากนะยาวไปถึงนู่นเลย นะครับแล้วก็สร้างชิดกับ กำแพง แล้วก็หลังคาเทลาดต่ำลงมานะครับกด กดต่ำลงบริเวณหน้าประตูครัว เห็นไหมครับบริเวณหน้าประตูครัวก็จะถูกกดต่ำลงมานะครับแล้วก็การทำ ระแนงแบบนี้รอบเลยก็จะทำให้ สภาวะ ของครัวเนี่ย มันเปิดโล่งมากเกินไปนะครับ มันจะเปิดโล่งมากเกินไป นะครัวแบบนี้นะครับทำให้มันเปิดโล่งมากเกินไป อย่างนี้ นะครับ ไม่ดีก็คือมันโล่งมากเกินไปเวลาลมพัดแล้วมันจะทะลุไปเลย นะครับมันก็จะทำให้ใช้ความสามารถหรือว่าต้องใช้ความพยายามในการทำมาหากินมากขึ้น เพื่อเลี้ยงดูนะครับห้องครัวจำไว้ห้องครัวมีมี มีข้อต้องห้ามคือห้องครัวห้ามใหญ่เกินไป นะครับห้องครัวที่ใหญ่เกินไปหมายถึงเราต้องทำมาหากิน เยอะนะครับ เพื่อที่จะได้ผล ประกอบการที่เล็กน้อยเพราะฉะนั้นพอเรามีห้องครัวที่ใหญ่ไป ชีวิตเราก็จะไปโฟกัสแต่เรื่องการทำมาหากิน นะครับก็เลยจะไม่ค่อยได้สนใจอย่างอื่น ส่วนการตั้งเตาแบบนี้ก็ไม่ถูกนะครับลอยๆอย่างนี้ไม่ถูก นะครับอย่างที่บอกจำได้ไหมครับ มองเห็นไหมมันมืดนิดนึงอ่ะ ประตูอยู่นี่นะครับ เตาอยู่ตรงนี้ พลังไม่สามารถจะเดินแล้วยูเทิร์นเข้าไปที่ปากเตาได้ สมมติอันนี้คือเตาอันนี้คือปากเตานะครับ ปากเตาคือทางควบคุมไฟนะครับ นะครับเป็นประตูบ้านหรือว่าเป็นทางเข้าของพลังที่จะเข้ามาบำรุงเลี้ยงเตา เพราะฉะนั้นพลังไม่สามารถจะวิ่งยูเทิร์นอ้อมอย่างนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เตาได้ นะเดี๋ยวนี้เข้ามาไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นการตั้งเตาในผนังเดียวกับที่เป็นประตูเนี่ยเราไม่ตั้งเตา ผนังข้างนู้นนะครับผนังเดียวที่ติดกับประตูผนังนู้นเราก็ไม่ตั้งเตาเพราะว่าตำแหน่งของประตูมันจะพิฆาตเตานะครับยกเว้นมีความจำเป็นจริงๆเราก็ต้องหาอะไรมากันนะครับแต่ว่าผนังแบบนี้ข้างนี้เด็ดขาดผนังเดียวกับประตูห้ามตั้งเตา นะครับส่วนอันนี้พอเปิดประตูครัวเข้ามาปั๊บเจออะไร เจอซิงค์นะครับเหมือนก็พลังมันก็ถูกรั่วไหลไปหมดแล้ว อย่างนี้ไม่โอเคนะครับการตั้งโต๊ะอาหาร ในห้องครัวก็ไม่ดีนะครับอาจารย์บอกว่าเป็นกรรมกร ทำไปกินไปนะครับทำมาหากิน อย่างนี้ไม่เอานะครับถ้าบ้านไหนมีก็ควรจะแยกห้องครัวเป็นห้องครัว นะครับแล้วก็ ห้องอาหารคือห้องอาหารนะ อีกอันนึงกำแพงบ้านนี้รอบๆเป็นสีน้ำเงิน สีฟ้านะครับเนี่ยรอบหมดเลยรวมถึงกำแพงหน้าบ้านด้วย นะเห็นไหมครับ ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่สีเหลืองนะครับเป็นสีทองกับ น้ำเงิน อันนั้นหมายถึงโลหะให้น้ำอันนี้ยังไม่ทันเข้าบ้านเลยก็ออกไปหมดแล้ว นะครับการทำแบบนี้ทำให้มีผลกับการทำกิน นะครับก็จะทำให้ หาเงินได้ ยากรั่วไหลมากกว่าเงินยังไม่ทันเข้าบ้านเลยก็รั่วออกหมดแล้ว นะครับส่วนการมีครัวสองครัวมีครัวในบ้านอันหนึ่ง แล้วก็มีครัวนอกบ้านอันหนึ่งอันนี้ก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เยอะ นะครับดีไม่ดีอาจจะมี ครัวเนี่ยหมายถึงผู้หญิงในบ้านเจ้าบ้านผู้หญิง ถ้ามีสองครัวก็อาจจะมีสองเจ้าหญิง สองเจ้าบ้านหญิงอันนี้เรา อย่าทำนะครับเพราะว่ามันจะมีโอกาสทำให้เกิดมี กรณีแทรกซ้อนขึ้นมาได้ นะ อันนี้ก็เลยอย่างที่อยากอยากให้เห็นนะครับส่วนรั้วหลังบ้านนะครับรั้วหลังบ้านอันนี้ ขอบเขตรั้วหลังบ้าน เห็นไหมครับเขามี ไม้เลื้อยล้อมนะครับแล้วข้างหลังเป็นไร่ข้าวโพดนะเราเห็นอย่างนี้ นะครับรั้วเนี่ยควรจะต้องทึบตันทั้งหมดนะครับหรืออย่างน้อยทึบครึ่งหนึ่งประมาณเท่าเอวอันนี้รั่วหมดเลย นะครับแสดงว่าเขาไม่สามารถจะกักเก็บพลังให้อยู่ในบ้านได้ งั้นพลังมาจากหน้าบ้านเทต่ำลงมานิดนึงแล้วก็ไหลออกไปข้างนอก บ้านแบบนี้อยู่ในลักษณะบ้านต่างจังหวัดก็คือไม่มีขอบเขตบ้านที่ชัดเจน ทำให้พลังมันกระจัดกระจายนะครับ ทำให้การทำมาหากิน ไม่ นะอ่าวันนี้ มี อย่างอื่นเดี๋ยวรอเพิ่มเติมคุณตาโตมาอันนี้ลอน เห็นว่ามันเป็นเรื่องน่าสนใจ ก็เลยเอามาให้ทุกคนได้ชมกันก่อนแล้วก็อีกอย่างช่วงนี้เราไม่ค่อยได้ไลฟ์หลายวันแล้วคิดถึง นะเดี๋ยวค่อยมาเจอคุณตาโตอีกทีนึงนะอาจจะช่วงเย็นเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์ช่วงเย็นคุณตาโตมาตอนเย็น นะอันนี้แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาต่อช่วงต่อช่วงต่อ นะใครมีอะไรก็โพสต์ถามมาใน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 เพจแล้วกันเดี๋ยวคุณตาโตเขาอ่าน สวัสดีครับ